你好，这是朋友的我。
你好。
什么？哦，这是我的朋友。
ทำไมคนไทยใช้ไวยากรณ์จีนผิด ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากในสังคมปัจจุบันเทคโนโลยีได้มีบทบาทในชีวิตของคนเราเป็นอย่างมาก ซึ่งก่อให้เกิดการสื่อสารแบบไร้พรมแดน และไม่มีขีดจำกัด นอกจากภาษาอังกฤษที่คนไทยสนใจแล้วยังมีภาษาจีนเป็นภาษาที่น่าสนใจอีกทางเลือกหนึ่ง แต่ผู้เรียนภาษาจีนส่วนมากก็ยังใช้รูปแบบประโยคในรูปแบบที่ผิด รูปแบบประโยคทั้งหมดในภาษาจีน มีประธาน subject กริยา verb ตามด้วยกรรม object และส่วนเสริมส่วนขยายต่าง ๆ มีดังนี้
ตัวอย่างและปัญหาในการใช้ไวยากรณ์ที่ผิดของคนไทย ตัวอย่างการเขียนวันที่แบบจีน
2014 12月9日星期二 วันอังคารที่ 9 ธันวา พุทธศักราช 2557
จะสังเกตเห็นได้ว่าคนไทยเขียนโดยเริ่มจาก วัน วันที่ เดือน และปี ในขณะที่คนจีนเริ่มเขียนจาก ปี เดือน วันที่ และวัน ไวยากรณ์ภาษาจีน โครงสร้างไวยากรณ์จีน เวลา ใคร ไปที่ไหน ทำอะไร ตัวอย่างประโยค ประโยคบอกเล่า
今天我去学校学习汉语。วันนี้ฉันไปโรงเรียนเรียนภาษาจีน 我给妈妈打电话。ฉันโทรศัพท์หาแม่
ประโยคคำถาม
你叫什么名字？คุณชื่ออะไร 你是哪国人？คุณคือคนประเทศอะไร 那是什么书？นั่นคือหนังสืออะไร
ประโยคแสดงความเป็นเจ้าของ โครงสร้างประโยค Subject 的 Noun ตัวอย่าง
我的爸爸 พ่อของฉัน 我的家 บ้านของฉัน 这是我的书 นี่คือหนังสือของฉัน
รูปแบบประโยค ป่า ป่า มีความหมายว่า ถูกกระทำ ทำให้เด็กไทยส่วนใหญ่ใช้รูปแบบประโยคนี้ผิด เพราะรูปแบบประโยคในภาษาไทยกับจีนต่างกันมาก รูปแบบโครงสร้างประโยค Subject ป่า Object Verb 了 ผลลัพธ์ ตัวอย่าง
弟弟把苹果吃了 รูปแบบประโยคในภาษาจีน น้องถูกแอปเปิ้ลกินแล้ว รูปแบบประโยคแปลจากภาษาจีนโดยตรง น้องกินแอปเปิ้ลแล้ว รูปแบบประโยคที่พูดกันในภาษาไทย
สรุปจากเนื้อหาที่กล่าวมาข้างต้น ภาษาจีนมีความสัมพันธ์ในการดำรงชีวิตมาก เปรียบเสมือนเครื่องมือในการดำรงชีวิตในสังคม จึงทำให้คนเราควรต้องใช้ไวยากรณ์ในภาษาจีนให้ถูกต้อง กระบวนการสื่อสารเป็นแบบ language ภาษาอยู่ในระดับประโยค วลี และคำ ตรงกับหัวข้อที่เรียนเรื่องปัญหาการเรียนภาษาต่างประเทศ